สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆนางฟ้ามาฝาก 1 คันนะครับ Honda City Type C นะครับ 1.5 ออโต้ปี 2000 นะครับ รถสวยเดิมบางมากๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำสีสวยสีทองนะครับ ตัวนี้ใครที่หารถใช้งานนะครับ ราคา 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ รถสภาพดีงามราคาน่าสนใจอีกแล้วครับ ราคาหลักหมื่น รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพนะครับ รถสวยมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆทุกจุดนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมเป็นพยาบาลนะครับ และคันนี้ใช้งานแค่ 140,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ โทรได้ไลน์ได้ โทรได้ตลอดครับ รถสวยสภาพดี 69,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้แบบนี้นะครับ ลองชมดูจะถูกใจใครบ้างหรือไม่นะครับ ถ้าท่านกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ Honda City เครื่อง 1,500 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เนื่องจากดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง ซื้อก็ยังไม่แรงนะครับ รถเน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย รถคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่นอนคัดแล้วครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวย ภายในก็สวยสะอาดเบาะผ้าเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มีกุญแจรีโมทด้วยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากคันนี้ไว้พิจารณานะครับ ในราคา 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสภาพใหม่ป้ายแดงเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ภายในก็สวยสะอาด เบาะผ้าเดิมระบบไฟฟ้าจากโรงงานนะครับ ชมเช็คดูได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์โดยรวมใช้งานได้เลยครับ รถคัดสวยคัดมาดีๆ นี่เองนะครับ ใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้นะครับ เราคัดให้ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีอยู่แล้วครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังสนใจหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ Honda City เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ สามารถจะศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Honda City นี่นะครับ เข้าไปที่ City ครับ ก็จะเจอนะครับ ไปเช็คไปชมไปเรียนรู้ ในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแล โดยรวมแล้วรุ่นนี้ก็อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แรงไม่แพงนะครับ ซื้อก็ 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ รถสวยสภาพดีครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ราคานี้สภาพนี้ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ 487 นะครับ ทะเบียน 3 ตัวสวยๆเลยครับ เช็คชมดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างมาช่วยเช็คก็ได้ครับ จะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจ ใช้รถคันใหม่ได้อย่างมีความสุขนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใหม่จริงครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติชัดรายงานชัดครับ ไม่มีหมกแน่นอน รถสวยสภาพดีพร้อมขับพร้อมขายเอกสาร